ทุกคนเขาไม่ได้เหลือที่โรงพักนะคะ
Oh no! Oh no! Oh no!
สวัสดีค่ะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Dj Bum Channel นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเลือกตั้งนี่ทุกคนวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะเราคนไทยจะต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ ในหน่วยเลือกตั้งของหมู่ 6 ตำบลโสเวียกันนะคะ ไป กันเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปหน่วยเลือกตั้งของเรานะคะ หมู่ 6 ตำบลเสวียนนะทุกคนของเรานะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่โรงพักเสวียนนั่นเองค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เวลาก็9 โมงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือยังนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน เมื่อกี้นะคะของ พี่เข้มก็เหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ เลือกตั้ง ถ่าย
วุ่นวายวุ่นมาก
คนเยอะไหมคะ
คนเยอะคนเยอะ
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะ
ครับไม่นานไม่นาน
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้ว
เฉยๆครับ
<laughs> โอเคใช่ค่ะทุกคนเราไปดูของเรากันบ้างละ ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ไปกันเลยไปกันเลย ถึงแล้วโรง เสวียนพักเสวียน ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมนะ
ใช่ปากมันนะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกคนเขาไม่ได้เหลือที่โรงพักนะคะ ตลอดเลยรอบแล้วนะไปโรงเรียนห้วยเรียนเขาก็มาเหลือที่โรงพักโซเวียตเหนือวะ เหนือวะแค่ถึงรอบนี้พอไปโรงพักไปเหลือที่โรงเรียนห้วยเรียน เอาซิเอาซิเลยข่าวกรองข่าวสร้างคือดูจากไหนไม่รู้นะคะคือไม่รู้เหมือนกันไม่ได้รู้ว่าเหลือที่ไหนอ่ะแต่คืออ่ะอีกแล้วเหรอ โอเคไปโรงเรียนกันเลยขี่รถไปน้ำตากันไล่ไปนะทุกคนเดี๋ยวว่าทำไมวันนี้ตาอยู่แปลกๆอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคน เราเป็นอะไรวะเราเป็นตากุ้งยิงเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูนะดูนี่ไง นี่ไง ไอ้เจ้าตัวปัญหา น้ำตากันเลยมันจะไล่แบบว่ากับคนร้องไห้ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ ดีหรือว่าไม่ดีก็ไม่รู้นะ ไปกันต่อ
กล้วยทุเรียน อย่างกล้วยทุเรียน
กล้วยทุเรียนไงดูดิตอนเรีย ยนใหญ่ๆเลย
มันทุเรียน
เห็นไหม ต้นเรียนใหญ่ๆเลยเห็นไหม สวนเราเองแหละทุกคน500 ไร่เบาๆ นี่นะคะเราก็กำลังจะถึงแล้วนะคะโรงเรียนห้วยเรียนหลังจากที่เรา ไปด้วย พิษอ๋อโรงพัก มันก็เป็นอะไรที่ คำนี้นะทุกคน คือมันตลกอะ ใช่ไหม คือมันตลก ไปใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ กันเลย คนจะเยอะไหมนี่ถึงแล้วทุกคน
นี่ตอนนี้
ก็เรา
นี่ไง
เข้าไปได้เหรอ เข้าไปได้บอ
ได้มั้ง
เห็นไหมเข้าได้อยู่นี่
ได้
เฉียงเนี้ยวเฉียงเนี้ยวบรรยากาศ คนก็ ในป่าสักนิดนึงนะคะ เด็กป้าเด็กดอย เด็กป้าเด็กดอยดงห้วยทุเรียน นี่เรามาเลือกตั้งหรือว่าเรามาหาเสือนะ
ลองนี่นะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศก็ คนน่าจะอยู่ข้างในอ่ะ คนน่าจะอยู่ด้านในไปเราไปกันเลย สิ่งที่ลืมไม่ได้คือบัตรประชาชนนะคะ มีใครอยู่มั่ง เจอคุณตำรวจก่อน นี่เราก็ใช้ซื้อใช้เสียงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเลือกเบอร์ไหนเลือกพรรคไหนกันบ้างอยู่ในใจนะอยู่ในใจ ยากเย็นเหลือเกิน เพียงฟ้าฝ่าฟันเท่าไร จะทำเท่าไรให้น้องไม่ต้องลำบาก ยังดีที่น้องมีพี่ชาย ก็กะว่าจะถ่ายในคูห้าอะไรแบบนี้เลยนะกะอะไรก็คือว่าจะถ่ายเลยนะทุกคนเอ๋ <laughs> ไม่ได้นะคะคือเขาห้ามนะทุกคนเขาไม่ถ่าย รูปภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอเขาห้ามนะคะก็คือได้มันนิดหน่อยนั่นเองค่ะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย